นี่คือล้ำหน้าโชว์
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการล้ำหน้าโชว์นะครับ เราจะรีวิว
ครับ
Huawei Mate 9
นี่เลยนะฮะโอ้โหกล่องสวยงามข้างหน้ามีเลย จุดแดง
นี่ ไลกา
นี่
ไลกานะครับผมไปดูดีไซน์ครับนี่เลยนะฮะตัวนี้นี่ดีไซน์อย่างที่เราก็เห็นแล้วตัวท็อปเนี่ย
มาครับ โอ้โห ครับ
มักจะใช้ body ที่เป็นโลหะ
ครับ
อืม
นะเป็น unibody เลย
นี่ฮะผมเสื้อขาวผมอยากจะหลบมานิดหนึ่ง
สวยงามมาก แล้ว unibody เขาเนี่ย
ลดแสงนิดหนึ่งนะมันสะท้อนมากเลยมันเงามากฮะ
unibody เนี่ยเขามีการเคลือบ coating เนี่ยนะดูดิ
โอ้โหดูดิสวยอะ
โลหะที่เงาเงาอ่ะสวยงามมากนะฮะด้านหลังนี่ก็มี
ฮะฮะ
fingerprint scan แล้วก็กล้องคู่
ฮะ
ไฟแฟลช dual laser focus
ครับ ครับ
นะครับผมด้านหน้ามีกล้องหน้าอยู่ตรงนี้
โอ้โห
นะครับปุ่มไม่มีนะ ปุ่มไปเป็นนี่ไปเป็น soft key
ฮะ
ด้านข้างครับ นี่ด้านนี้ power นะครับ volume นะครับตรงก้นนี่นะฮะมีรูลำโพงมีสาย
ฮะ ฮะ ฮะ
ช่องชาร์จเป็น USB Type C
ครับด้านข้างนี้จะเงา
Type C เลย
Type C
มากเป็นพิเศษนะฮะตรงขอบนี่จะเงาวิ่งเลย
นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นช่องเสียบซิมนะฮะเป็น
ฮะ
tray ที่เป็น Dual Slot
ครับ
Hybrid
ครับ
นะเป็น2สล็อต2ซิม หรือซิมที่2เนี่ยจะใส่เป็น
อืม
memory ก็ได้
เป็นเมม
เอ้ย
ได้สูงถึง 256 กิก
โอ้โห
โอ้นะฮะ body นี่สวยงามมาก ไปดูสเปคนิดนึงดีกว่า
มาครับ
นะครับ สเปคเขาเนี่ยนะครับก็หน้าจอ 5.9 เกือบจะ
ครับ
6 แหละนะฮะแต่เป็นจอ
อืม
Full HD ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยบอกเฮ้ย Full HD แล้วมันใหญ่เกือบ 6 นิ้วเนี่ย มันยังคมอยู่ไหม ก็ยังคมอยู่นะ
จอคมมาก
ยังสวยงามอยู่นะฮะ แล้วดูดีมากเป็น
ฮะ
IPS display
ครับ
สเปคตัวนี้นะครับ มาเป็น 4G
ครับ
รองรับความถี่ 20 คลื่นความถี่
โอ้โห
20คลื่นความถี่
ตัวนี้มันจะมี 2 โค้ด ตัวนี้คือ L29 นะฮะอีก
อ่ะ
L คือ
ครับ
L09
ครับ
ตัวนี้เป็น L29 มีสเปคความถี่ 4G รองรับ 2 เทคโนโลยี
ครับ
เป็น 4G LTE ถึงระดับ Advanced 3CA
โอ้โหแคท
โอ้โห
ความเร็วแค่ 12 ความเร็วสูงสุด
12
600 เมกะบิต ทับ 150 อัปโหลด
โอ้โห
คือเป็นสเปคของชิปเซ็ตที่ทันสมัยที่สุดตอนนี้
อ่ะ
เป็นชิป Kirin นะเป็น
ฮะ
Kirin นี่เลย
960ครับ
960 นะครับ มาพร้อมแรม4 กิก ROM 64 นะครับ
โอ้โห
อย่างที่บอกเมื่อกี้เทคโนโลยี 4G มี 2 โหมดมี
ครับ
อ่ะ
ขออภัย 4G มี LTE แต่ 3G นี่มีโหมดของจีนด้วย
ฮะ ครับ
TD SCDMA
อ๋อที่ใช้ในประเทศจีน
จากนั้นไปเมืองจีนเนี่ยสามารถที่จะใช้ 3G 4G ได้หลายโหมดของจีนมาก
ครับ
ปกติมือถือถ้าเป็นยี่ห้ออื่นถ้าไม่นับ iPhone นะ จะไม่มีแบบนี้เลย
ฮะ ใช่ใช่
นะครับผมนะฮะ แล้วก็กล้องด้านหลังอย่างนี้เราทราบเป็นกล้องไลกา
ฮะ นี่ฮะ
นี่
กล้องไลกานะครับ
เป็นตัวต่อเนื่องจาก
P9
P9 อันนี้
20 ล้านพิกเซล
Huawei บอกว่า Leica 2 ครับ
ไลกา 2 20 ล้านพิกเซลแน่นอนตัวหนึ่ง
ครับ
20 ล้านจะเป็น
ฮะ
monochrome
อ่ะ
ตัวหนึ่ง 12 ล้านจะเป็น RGB หรือสี
อืม
โอ้โห
นะครับผมให้มีระบบ hybrid zoom
ครับ
ตัวเขาอาจจะไม่ได้มีบอกว่าเลนส์ตัวไหนจะเป็นซูม แต่ว่าเป็น hybrid zoom คือการที่ใช้2 layer ของขาวดำกับสีมาช่วยกันทำให้การซูมภาพเข้าไปไม่แตก
ฮะ ใช่ นี่
ตอนนี้เป็น hybrid zoom
ครับ
เป็น 2x
ฮะ
แล้วก็ซูมดิจิตอลได้นะครับ
ฮะ
ในอนาคตเดือนหน้าจะสามารถเพิ่มอัปเกรดซอฟต์แวร์ซูมดิจิตอลไปถึง
ครับ
10x
โอ้โ
โอ้
นะตอนนี้อดใจไว้ก่อนล่าสุดเนี่ยซอฟต์แวร์ตอนนี้มาแล้วให้ 6x เลย
ฮะ หลักการของ Huawei เนี่ยเขาใช้กล้องที่เป็น
อืม
monochrome ครับเป็นหลัก
อ่ะ
ตัวนั้นแหละคือตัวที่เป็น 20 ล้าน
ใช่ครับ
นี่
ส่วนตัวที่อีกตัวหนึ่ง12 ล้านตัวนั้นน่ะเป็นเก็บ
12 ล้าน RGB สี
RGB กับเก็บ chroma แล้ว
เก็บสีอย่างเดียว
ครับผม
พอเวลาเราจะทำภาพที่มันซูม 2x ได้เนี่ยมันก็คือเอาค่าสีจากตัวนั้นน่ะมาขยาย เป็น 20 ล้าน
เออ
แล้วก็จะซูมได้โดยที่ยังคมชัดอยู่
นี่ นะครับผม
แทน Optical Zoom ได้เลย
ครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะมันจะมีระบบ
เออ
Auto Focus 4 แบบ
นี่
นะเป็นแบบ
ฮะ
1 คือเป็น Face Detection
ครับ
อ่ะ
เป็น CAF เป็น Laser แล้วเป็น Depth Auto Focus
โอ้โห
กล้องหน้าครับ 8 ล้านพิกเซล
ครับ
1.9 f stop 1.9
นี่
อืม
นะครับผม Wi-Fi อะไรมาพร้อมเลย
ครับ
นะฮะมีหน้าจอหน้าระบบเมนูเป็น EMUI
ครับ
เวอร์ชัน
ฮะ
5 ใช้ Android Nougat 7.0 นะ
นี่ใหม่ล่าสุดนะ 7.0
เออ
แล้วไอตัว EMUI เวอร์ชัน5 นี่น่าสนใจไง
ฮะ
อันนี้คือเป็นระบบที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว
นี่ฮะดูเมนูฮะดู interface เขานะฮะ
ระบบเมนูก็จะมีปัดไปด้านนี้ก็จะมีนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเราบอกว่าอยากได้ app drawer
ครับผม
นะฮะมีด้วยนะ
เลือกได้เลือกได้
นี่ไปดู เดี๋ยวขออนุญาตมันมองไม่เห็น
มองไม่เห็นมองไม่เห็นเอาเลยครับพี่ตะกัวตามสบาย
มองไม่เห็น
นะนี่นะนี่ สไตล์นี่เห็นไหมเปลี่ยนเป็นแบบมีลิ้นชักคือ app drawer ได้พอผมเปิดเลือกปุ๊บ
นี่ไง กดปึ๊บ
มันจะเปลี่ยนเลย
restart ไหมฮะ
นี่มี app drawer มาแล้ว
restart home นิดนึง
อ๋อมี app drawer
เราเลือกปุ๊บปุ๊บมึงไงเห็นไหม
กดปั๊บขึ้นมาอย่างนี้เลยโอ
สำหรับคนบ้อกชอบ app drawer ไง
เอา
เพราะว่าอะไรไหมถ้าเป็น app drawer ปุ๊บ widget มันก็จะไม่รก
widget มันจะไม่เยอะแบบเดิม
เออ
ไม่รกถ้าเกิดบางคนเนี่ยเล่น
แล้ว ฮะ
Android มานานๆชอบแบบนั้น
ครับ
อืม
ครับ
แต่ถ้าคนเล่น iPhone มานานๆก็ชอบแบบแอปที่มันมีอยู่เรียงเรียงเรียงกัน
ใช่
เออ
ไป
ใช่ใช่
นะฮะ
ฮะ
การใช้งานต่างก็ง่ายได้นะฮะระบบเมนูก็ไม่ยากเลย
ฮะ ครับผมฮะ
อันนี้เป็นแอปทั่วไปที่มีมาอยู่ในเครื่อง
ครับ
ไปดูกล้องเลยดีกว่า
ครับ
ชัดๆเลยเรื่องกล้องนะ
นี่อันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลย
นี่ระบบกล้อง
Leica 2มาเลยอาจารย์สุ
หัว
นี่ก่อน
เดช
ระบบเมนูก่อนระบบเมนูเนี่ยเวลาปัดปุ๊บจะเหมือนตัวเดิมรุ่นเดิม
อ้าว <laughs>
ปัดปุ๊บเนี่ยจะมีเมนูให้เลือกจะเป็น
นี่
ครับ
ขาวดำจะเป็นสี
ครับ
เออ
นี่เป็นสีบอกขาวดำโอ้ปุ๊บเหมือนขาวดำไม่ใช่ขออภัย
มายังมายังมายัง กล้องหน้าอยู่กล้องหน้าอยู่
มองผิด ถ่ายภาพ
หาก่อนหาก่อน
อ๋อนี่กล้องหน้าอยู่ขออภัยกล้องหน้ามันถ่ายขาวดำไม่ได้
ตอนนี้กล้องหน้าอยู่กล้องหน้าใช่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 
เออ
นะเดี๋ยวกลับด้านกัน
กลับด้านกลับด้าน
พอดีมันอยู่คนละด้านอย่างนี้
นี่นี่นี่
มาปุ๊บเนี่ยมากล้องขาวดำปุ๊บนี่ขาวดำเลย
ปัดปุ๊บ นี่ขาวดำขาวดำมาแล้ว
โอ
โอ้โหไว้อะไรไว้อะไร
้
ปุ๊บนี่เห็นไหม
รบกวนช่วยถ่ายพี่หลามครึ่งตัวได้ไหมฮะ
ทำไมฮะไว้
อืม
เห็นไหมฮะภาพที่ได้เป็นไงสวยงามมาก
ฮะ นี่โอ้โหดูคมมากอ่ะ
อื
คมมากนะฮะ
ม
เป็นภาพขาวดำที่คมมาก
เห็นผมโอ้โห
ถึงแม้หน้าจะเหี่ยวแต่คมมากอ่ะ
นะครับยังไงเนี่ย
ๆนี่ผมเบื่อโลกหรือผมอะไรเนี่ย
<laughs> นะไปดูภาพที่ผมถ่ายไว้ดีกว่า
นี่นี่นี่
มีหลากหลายเลย
โอ้ชอบมากฮะ
นี่นี่นี่แล้วมีลายน้ำนะ
ฮะเดี๋ยววงก้มนิดหนึ่งฮะก้มนิดหนึ่งฮะ
มีลายน้ำไหมฮะ
เออ
นี่บอกว่าถ่ายจากอะไร
มีลายน้ำให้ด้วย
Mate9 นี่
ครับนี่หลายคนไม่เอาออกนะคือภูมิใจไง
นะ นะ
ชอบไงภูมิใจอะชอบ
ถ่ายปุ๊บแบบให้คนรู้ไปเลยว่าใช้จาก Mate 9หรือ P9 อะไรเงี้ย
เออ
นี่นี่มีถ่ายนอกสตูดิโอด้วย
โอ้โห นี่ผมชอบมากคมมากอ่ะ
นี่ถ่ายนอกสตูดิโอ
โอ้โห
นะเสร็จแล้วปุ๊บผมซูมเข้าไป
สีสันสดใสโอ้โหนี่ไง
ซูมยังชัดอ่ะ
นี่ซูมยังคมอยู่เลยอ่ะ
นี่ซูมอีกทีนึงไง
โอ้โห
ใช่ไหมฮะภาพที่ได้เนี่ยบอกว่าคมกริบเลย
ใช้ได้เลยฮะ
แล้วนี่เมื่อกี้รถไฟวิ่งผ่าน
นี่
ผมกดชัตเตอร์ทันทีเลย
ไม่ใช่จอดใช่ไหมฮะ
ไม่จอดวิ่งครับ
โอ้โหวิ่งผ่านด้วยความเร็วรถไฟวิ่งมา60
ดูดิ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่ะ
เออ
โฟกัสได้
นี่
โฟกัสได้
นี่คือข้อดีของ Phase Detection ซึ่งใช้ในพวกแบบกล้อง
นะฮะ
mirrorless หรือว่า DSLR
โอ้โห
หลักการเดียวกันเลย
นะฮะแล้วก็โหมดการถ่ายภาพก็ยังมีหลากหลายมากนะครับ
ครับ
เยอะแยะไปหมดเลย ถ้าปัดด้านนี้ก็จะมีเห็นไหม
ครับ แน่
มีเมนูเยอะมาก
ครับ
ถ้าปัดอีกด้านหนึ่งครับ
ก้มหน่อยครับ
ไปด้านหนึ่งก็จะมีการ setting ต่างๆ
เยี่ยมครับเยี่ยม
เออ
นะฮะให้เลือกใช้นะครับ
สุดยอด
การใช้งานการถ่ายภาพอย่างจะเป็นเซลฟี่ก็ได้ลองเซลฟี่
นี่
คุณบอกลองเซลฟี่หน่อยได้ไหม
เดินลองดู
เซลฟี่
เป็นไงฮะ
เซลฟี่นะฮะพอกดปุ๊บเดี๋ยวดูหน้าจอนะ
เฮ้ยชุ
ปุ๊บจะนับก่อน
นี
คือตอนนับ่เนี่ยเขามีภาพเล็กให้ดูด้วยว่าหน้าเป็นอย่างนี้หน้า
อ่ะ
อ๋อ
จะได้อย่างนี้
ตึ๊กตึ๊กซึ่งเราก็เห็นหน้าเราอยู่แล้วนี่
เออ
คือแทนที่ไปจับหน้าอื่นไม่จับไงคือจับหน้าเราถูกด้วยว่านี่คือหน้าเราจะเป็นอย่างนี้
อ๋อโฟกัสหน้าเราเลย
แล้วภาพที่ออกมาก็สวยงามใช่ไหมฮะ
สวยงามเท่เลย
อืม
เนียนเห็นไหมหน้าเนียนโดยไม่ต้องใช้แป้งด้วย
ใช่
นะฮะปกติต้องใช้แป้งปิดหลุมแต่นี่หน้าใสอย่างนั้นที่สุดเลย
ฮะ <laughs> นี่
นะนึกว่าตัวเองเป็นสมัยหนุ่มๆแล้วเนี่ย
ครับผมสุด
เออ
นะครับผมดีไซน์ก็อย่างที่บอกชอบมาก
ยอดครับ ฮะ
ตัวนี้เนี่ยเป็นสีทองนะ
ครับ
จริงเขาจะมีอีกสีหนึ่งด้วยเป็นสีมอคค่า
ฮะ
เออ
ออกประมาณน้ำตาล
นี่
สีนั้นก็ขายดี
ครับ
นี่
นะครับผมไปดูคะแนนนิดนึงดีกว่า
มาครับ
มา
นะหลังจากที่เราผมก็รีวิวไปนะ
ครับ
<coughs> ไปดูคะแนน
นี่ครับ
4.7 เลยนะ
โอ้โต๊ะบังครับขออภัยครับขึ้นเป็น Two Window ดีกว่าครับขึ้นไปเลยครับ ขึ้นเป็น Two Window ได้เลยครับมันบังครับ
Into Windows นะฮะ 4.7 เลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนอกจาก
นะฮะ
ถ้าเทียบกับตัว P9
ฮะ
อ่ะ
P9 Plus เนี่ยก็จะมีความเหนือขึ้นมาอีกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้อง
ครับ
Leica เวอร์ชันใหม่
ครับ
อ่ะ
นะครับแล้วก็จริงๆมันมีเรื่องนี้นะ
ฮะ
เรื่องการที่มันมี Machine Learning
โอมี file system แบบใหม่
อืม
ครับ
F2FS ซึ่งจะทำให้
อ่ะ
Android Nougat บน Huawei Mate 9 เนี่ย
ครับ
อืม
ใช้แล้วไม่อืดเลย
ไม่อื่นเลย
นี่
เขาบอกว่าอยู่ได้ถึง 18 เดือนโดยที่ไม่อืด
ประสิทธิภาพเยี่ยม
มีระบบ Defragment ในตัวแล้วก็มี Machine Learning อีก
ประสิทธิภาพเยี่ยมแล้วก็จัดการเรื่องปัญหาเรื่อง
โอ้โห
Memory ได้อย่างดีมี Machine Learning มีจริงมีวิดีโอใน YouTube ด้วย
แบตเตอรี่ก็สุดยอด
แบตเตอรี่เนี่ย 4,000 มิลลิแอมหัวชาร์จ
4,000
5 แอมป์
หัวชาร์จ 5 แอมป์แต่มีความปลอดภัยสูงเพราะว่าเขามี
ครับ
gate ที่จะดักป้องกันไฟเกิน 5 จุดครับอยู่ในเครื่องนี้
อ่ะ โอ้โหมี 5จุดเลยไม่ใช่จุดเดียว
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ใช่ single gate
แล้วก็บอกว่าชาร์จเร็วมากสามารถชาร์จ
<laughs>
20 นาทีเพื่อให้อยู่ได้อีกวันหนึ่ง
ครับ นี
โอ้โห
่ สุดยอดไหม
นะฮะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างนี่เรียกว่าทางหัวเว่ยเนี่ยเตรียมมาตั้งแต่ชิปเซ็ต
ครับ ฮะ
ยันกล้องยันเรื่องชาร์จแบตเตอรี่
ฮะ
หน้าจอ
อือ
ฮะ
body คือทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างดีมากเลย
หือ
นี
ดี่สุดๆนะ
โอ้โหเนี่ย
คะแนนได้ไปเนี่ยพี่หลาม
4.7 ดาว
4.7 นะ
4.7 ดาว
สุดยอดมาก
AnTuTu เนี่ยมาประมาณ 120,000
ๆฮะ
อืม
อย่าไปคิดมากผมว่าลองเล่นแล้วจะชอบ
ราคาเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่ฮะ
ราคา 23,900 ตอนนี้ถ้าไปซื้อกับโอเปอเรเตอร์
23,900 มีส่วนลด
อย่าง dtac และค่ายอื่นนะ ถ้าจ่าย Advance Payment ลด 7,000 บาท
โอ้โห
นี
คุ้มมากๆนะตอน
คุ้มมากๆนะฮะ
นี้นี่หลายคนวิ่งไปหาของเลยนะ เพราะว่าปีใหม่อยากซื้ออะไรให้ตัวเองไง
เออ
ฮะ
แล้วก็อย่างไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย
อ่
ผมอยากจะบอ
จัดไป
า
กว่าใครที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือที่คุณจะไม่ต้องสงสัยในประสิทธิภาพของมันอีกเลย
ใช่ครับ
คุณจะไม่ค้างคาใจอะไรอีกเลย Mate 9นี่แหละครับ
แล้วยังมีเนี่ย
ฮะ
after sale แบบระดับ diamond
ฮะ
ถ้าเครื่องมีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่เลย
ระดับมงกุฎทูตเลยเหรอฮะ
เปลี่ยนเครื่องใหม่เลยนะ
เปลี่ยนเครื่องใหม่ service on-site ถึงที่
เออเปลี่ยน
โอ้โห
อยู่ตรงไหนวิ่งมาหาถึงตรงนั้นเลย
เครื่องใหม่เลย เป็นอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนเครื่องใหม่เลยขอแค่ว่า
สุดยอด
เฮ้ย
อ๋อมันเสียเปลี่ยนเครื่องใหม่เลย
ป๋าไปนะ
นะ
ขอบคุณหัวเว่ยประเทศไทยด้วยนะคร
ครับผม
ครับผม
ับนะครับผมวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะฮะลาไปก่อนในวันคริสต์มาสแบบนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานกับครอบครัวพรุ่งนี้ Boxing Day แกะของขวัญกันนะฮะ
อ่า
วันนี้พวกผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Happiness come only once in a lifetime.